ปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่คนทั่วโลกมีปัญหาสุขภาพจิตสูงที่สุดในประวัติการณ์จากข้อมูลขององค์กรอนามัยโลกปีนี้เป็นปีที่ผู้คนมีภาวะซึมเศร้ากว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านคน ขณะที่ประเทศไทยเองคาดว่าเลขปีนี้น่าจะสูงไปถึง สิบ ล้านคนครับ หรือประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ สูงกว่าจำนวนผู้ป่วยติดยาที่เคยเป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศเราหลายเท่าตัว แม้ว่าจะมีวิธีจัดการกับปัญหาสุขภาพจิตมากมายครับ แต่หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่หลายคนคาดไม่ถึงก็คือการอาบป่า ย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ สังคมญี่ปุ่นตกอยู่ภายใต้ภาวะความกดดันจากอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่เติบโตขึ้นอย่างฉับพลัน รัฐบาลจึงปิ๊งไอเดียการอาบป่า หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชิรินโยคุ เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้
ข้างหลังของผมคือป่าในเมืองอาโอโมริครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการอาบป่าจะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ครับ
ซึ่งเป็นผลจากสารที่เรียกว่าไฟทอนไซด์กลิ่นเฉพาะตัวของต้นไม้ที่ปล่อยออกมาให้ร่างกายฟื้นตัวจากความเครียดได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ครับอาบป่ายังเสริมสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกัน ลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แถมยังลดความดันโลหิตอีก สองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงถ้าใครเป็นคนหัวใจเต้นเร็ว การอาบป่ายังช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจให้คงที่ได้ ดังนั้นการอาบป่าจึงไม่ใช่แค่การไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติเท่านั้น แต่เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตกาย ใจ จิตวิญญาณ ปลดปล่อยความเครียดในใจ ให้ร่างกายได้เชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติอีกด้วย